เป็นตุ่มใต้รักแร้ขึ้นยุบขึ้นยุบเป็นประจำเราควรใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายตัวเดิมหรือไม่ไม่ควรครับเพราะว่าขึ้นยุบขึ้นยุบมันแสดงออกว่าผลิตภัณฑ์นั้นนะครับมีการแพ้หรือเกิดการระคายเคืองใต้วงแขนคือไม่เหมาะกับเรานั่นเองควรเลิกใช้ไปเลยครับเพื่อป้องกันปัญหาตามมาอย่างอื่นอย่างเช่น การที่เกิดการอักเสบเพิ่มมากขึ้นเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดรวมถึงว่าผิวใต้รักแร้ครับทำให้เกิดรอยดำเกิดขึ้นเป็นแผลเป็นเกิดขึ้นผิวใต้รักแร้ไม่เรียบดังนั้นนะครับเราควรที่จะเลิกใช้ไปเลยครับแล้วก็ใช้ตัวอื่นที่ไม่ทำให้เกิดการแพ้ครับและอ่อนโยนต่อผิวครับที่ปราศจากอันแรกนะครับแอลกอฮอล์นะครับอันที่2คือน้ำหอมครับและอันสุดท้ายนะครับก็คือว่าส่วนผสมที่อยู่ในผลิตภัณฑ์กายที่เราใช้อยู่ประจำวันนะครับ ต้องไม่มีสารที่ทำให้เกิดการระคายเคืองนั่นเองซึ่งเราจะรู้ได้ไงในข้อนี้ในข้อที่3จะพิเศษหน่อยก็คือว่าเราต้องทดลองกับท้องแขนเราก่อนครับว่าเกิดการแพ้เกิดการคันเกิดขึ้นไหมถ้าไม่เกิดการแพ้เกิดคันก็แปลว่าใช้ได้ครับผมเพื่อนท่านใดนะครับที่มีกลิ่นตัวแล้วก็ไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นอ่ะมันจะมีส่วนผสมอะไรหรือเปล่าซึ่งเราก็ไม่มั่นใจนะครับผมก็อยากแนะนำครับนี่เลยครับสเปรย์น้ำกาย Refresh ครับสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจครับและไม่มีสารที่ทำให้เกิดการแพ้หรือระคายเคืองเกิดขึ้นนะครับรวมถึงว่าไม่ต้องความกังวลครับว่ามันทำให้เกิดตุ่มฝีตุ่มหนองเกิดขึ้นเพราะว่าเนื่องจากว่าไม่มีสารต้องห้ามรวมถึงไม่มีสารระงับเหงื่อต่างๆที่ทำให้เราเกิดการระคายเคืองที่บริเวณใต้รักแร้ครับ